ครับ สวัสดีครับ อยู่รถปั่นนาชาละวันนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถปั่นนาชาละวันรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ ดูครับ เปรียบเทียบขนาดก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลง detail สเปคให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่นที่เราเคยเห็นในรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกสิบ แรงม้านะครับ ที่เห็นในรีวิวกัน คลิปนี้ผมจะมาพูดหลายๆเรื่องครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นของจริงนะครับ รถปั่นนาชาละวันของอู่ช่างอ้ำเนี่ยขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก บางคนบอกว่ามาเห็นตัวจริงแล้วมันใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดนะครับ ดูขนาดตัวรถนะครับ มันจะเทียบอันนี้คือคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ไซส์รถปั่นนาเราเนี่ยจะขนาดไล่ๆกันเลยนะ มิติตัวรถความอ้วนความความกว้างความยาวเนี่ยขนาดใกล้ๆเคียงกันครับเนี่ย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อันนี้ชาละวันหกสิบแรงนะครับ ตัวไม่เล็กนะครับ บางคนบอกว่าทำไมคันเล็ก ดูในคลิปเหมือนคันเล็กของจริง มาดูของจริงคันมันใหญ่มาก มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ มันก็กำลังพอดีครับกำลังพอดี แต่ว่าขนาดตัวเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ นะ ตัวนี้เครื่องหกสิบแรงครับ บางคนคิดว่าคันมันเล็กๆ ไม่เล็กนะครับกำลังเหมาะสมนะครับ กับการปั่นนานะครับ นี่ครับ มองทางด้านหลัง นี่ แอล ห้าสิบ ตัวนี้ผมขยายล้อหลังนะครับ อันนี้ตัวชาละวันหกสิบแรงนะครับ ขนาดใกล้ๆกัน ขนาดพอๆกันนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ แอล ห้าสิบ นะครับ อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดเปรียบเทียบระหว่างชาละวันหกสิบ กับชาละวันเก้าสิบห้านะครับ อ่า เก้าสิบห้า คันนี้เป็นรถรถปั่นนาชาละวันนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ ซี ดับเบิลยู นี่ย่อมาจากชาละวันนะครับ เก้าสิบห้า เอช พี นี่คือ เก้าสิบห้า แรงครับ แล้วก็เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าสี่สูบ วี สามแปดศูนย์ศูนย์ เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อคูโบต้าครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะวางอยู่ในรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ อ่า ครับเครื่องยนต์ มีเทอร์โบอยู่ด้านบนนะครับ อ่า เครื่อง เครื่องตัวนี้เป็นโบในตัวนะครับ เราไม่ได้มากรอบเพิ่มนะ คือเครื่องเดิมโรงงานเนี่ยครับ จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เครื่อง เครื่องยนต์มีเทอร์โบเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ คลิปนี้จะเน้น present คันนี้นะครับ ดูความกว้างของ track ยางแล้วก็ดูความกว้างของโรตารี่นะครับ อ่า ดูคันนี้นะครับ แล้วก็มาดูคันนี้ ขนาดต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สำหรับโรตารี่ ที่เหมาะสมสำหรับรุ่นหกสิบแรงครับคือโรตารี่ตัวหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสามอะไรครับคือตัวเมตรแปดสิบนะครับพูดง่ายๆที่มันติดกับรถ แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ อะไรเงี้ยครับ จะเหมาะกับรถคันนี้เพราะว่ารถเราจะเน้นเดินเร็วนะครับก็ใส่กว้างมากบางทีมันก็จะไปไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นโรตารี่คันนี้คือโรตารี่ สองสองศูนย์นะครับของตาช้างทั้งคู่ครับอันนี้ก็ตาช้างอันนี้ก็ตาช้างนะครับ ตัวนี้โรตารี่สิบเอ็ดเขียง ความกว้างสองเมตรยี่สิบเซนนะครับ ดูแท็กยางครับความกว้างโรตารี่จะพอดีกับแท็กนะครับด้านนี้จะพอดีแล้วก็ด้านนี้จะจะเกินอยู่ประมาณสิบห้าเซนครับด้านนี้จะเกินโรตารี่จะเกินแท็กยางอยู่เอาไว้เข้าเข้าข้างคันนานะครับ ดูแท็กยางครับ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นแท็กยางของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นแท็กยางของ ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ แท็กตัวนี้จะใหญ่ใหญ่มากนะครับถ้ามาดูของจริงนี้ ถ้าจอดคู่กับรถเกี่ยวข้าวอย่างนั้นก็ขนาดแท็กก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อาจจะสั้นกว่านิดนึงแคบกว่านิดนึงแต่ว่าด้วยความเป็นแท็กยางนะครับ มันค่อนข้างใหญ่นะครับ อ้าว เมื่อกี้ผมพูดถึงตัวเครื่องยนต์ไปนะครับเป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบห้าแรงม้าคูโบต้าเก้าสิบห้าแรงครับระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฮดรอลิก control อิสระนะครับคันนี้เป็น control อิสระ แยกอิสระกันซ้ายขวานะครับ ก็คือเหมือนรถเกี่ยวข้าวใหญ่เลยคือสองข้างเนี่ยคืออิสระเลยจะบิดสวนหรือเดินหน้าถอยหลังอะไรก็ได้หมดเลยนะครับตัวนี้เป็นเหมือนรถเกี่ยวข้าวใหญ่ ระบบเกียร์แบบนี้จะลุยหล่มดีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ เวลาอยู่ในหล่มอ่ะรถมันจะไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็ smooth แต่ถ้าเป็นระบบเกียร์เดิมของ ดี ซี หกสิบ นะครับแบบคันเนี้ย ตอนลุยหล่มเราจะต้องหยุดล้อนึงเพื่อเลี้ยวอ่าแต่ว่านี่ก็คือเราบิดสวนกันได้เลย ไม่เข้าใจต้องลองนึกถึงรถแท็กใหญ่ครับถ้าเป็นรถแท็กใหญ่รถเกี่ยวข้าวจะเป็น control แบบนี้ทั้งหมดนะครับ อ่า ระบบเกียร์ตัวตัวเดินเป็นของรถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกแปด นะครับ ปั๊มตัวนี้จะใหญ่ปั๊มตัวเดินจะใหญ่กว่า ลูกปืนใหญ่เฟืองใหญ่เพลาจะใหญ่นะครับถ้าเทียบกับหกสิบนะตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ ระบบยกหางระบบยกหางเป็นกระบอกยิงคู่นะครับอ่า ระบบยกหางเป็นกระบอกยิงคู่สองต้นนะครับกระบอกไฮดรอลิกสองต้นแต่ถ้าเป็นรุ่นหกสิบนะครับ หกสิบมีกระบอกเดียวนะครับมีกระบอกเดียวอยู่ตรงนู้น อ่าต่อมาถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันถ้ารุ่นหกสิบความจุหกสิบลิตร แต่ถ้ารุ่นเก้าสิบห้าความจุหกสิบลิตรสองใบนะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับ สำหรับรุ่นเก้าสิบห้าความจุถังน้ำมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตร มาดูทางข้างนี้กันบ้างครับ ตัวนี้เป็น control ยกหางวางหางนะครับ คือยกโรตารี่วางโรตารี่นะครับ จะอยู่ด้านนี้ ตรงนี้เป็นด้ามเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นด้ามเกียร์ เอ่อตัวนี้จะแปลกจากรถเกี่ยวข้าวใหญ่อยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวใหญ่เนาะ ห้องเกียร์ตัวนี้ครับ จะมีเกียร์ทดอยู่ในตัว เหมือนตัวเดินพวกแมคโครครับ คือสามารถ คือเราช้าเร็วตาม control ตรงนู้นได้ step หนึ่งแล้ว แล้วในห้องเกียร์ยังมีอีกสามเกียร์นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้สามเกียร์ คือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามมีสาม speed นะครับ แล้วเกียร์ว่างอีกหนึ่ง speed เกียร์ว่างนี้ไว้ทำหน้าที่กรณีฉุกเฉินนะครับ เกียร์ว่างทำหน้าที่กรณีฉุกเฉินเพื่อ ในอนาคตรถเสียรถมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเดินหรือเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่ทำให้รถเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ เราสามารถใส่เกียร์ว่าง แล้วก็เอารถมาเข็นมาลากจูงได้เลยครับ แท็กมันก็จะหมุนตามไปเรื่อยๆ เหมือนรถล้อยางเลยครับ เนี่ยนะคือข้อดีของ เกียร์รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับ จะมีข้อดีตรงนี้ และทดได้อีกสามห้องเกียร์นะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไปช้าเร็วตามมือที่ control นั้นอีกนะครับ อ่า ฟังดูงงๆ ถ้าคนไม่มีพื้นฐานอาจจะงงๆนะครับ แต่ถ้าคนเคยเล่นรถน่าจะเข้าใจ อ่า ตอนนี้คือในห้องเกียร์ตัวเดินเนี่ยทดได้อีกสามเกียร์ แล้วก็ช้าเร็วที่ปั๊มไฮดรอลิกได้อีกตามมือเรานะครับ อ่า รุ่นนี้มีเกียร์ว่าง รุ่นเกียร์ตัวหกศูนย์ก็มีเกียร์ว่างเหมือนกันครับ หลักการเดียวกัน แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวหกศูนย์จะมีแค่สองเกียร์นะครับ คือมีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แต่นี่มีสามเกียร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม อ่า ช้าเร็วอยู่ที่ระดับเกียร์ แล้วก็อยู่ที่องศาการ โยก control ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มยกหางนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกยกหางตัวนี้ ที่ผมใส่ปั๊มแยกเพื่อต้องการให้หางมันยกเร็วนะครับ ถ้าเราใส่ปั๊มแยกเนี่ยหางมันยกเร็ว แต่ถ้าเป็นปั๊มเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยมันจะยกช้านะครับ อันนี้ต้องการให้มันคล่องตัวผมก็เลยติดปั๊มแยกเพิ่มเข้าไปนะครับ อะไหล่สั่งสำคัญนะครับ อะไหล่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์ตัวเดิน ปั๊มไฮดรอลิก เกียร์โรตารี่ แล้วก็หางโรตารี่ แท็กยาง ลูกโรลเลอร์ ล้อนำเนี่ยครับ เป็นอะไหล่ที่ใช้ในรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าทั้งหมดนะครับ ผมเอามาดัดแปลงโครงสร้างให้เป็นรถปั่นนาเฉยๆ อ่า โรตารี่ตัวนี้ก็จะ เราจะเห็นกันในพวกตระกูล M นะครับ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ยจะใส่โรตารี่ตัวนี้ ส่วนพวกชุดแท็กยางชุดเครื่องยนต์นี้เป็นของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับ อ่า สเปคช่วงล่างก็ นี่ครับ ลูกโรลเลอร์ล่างหกลูกนะครับ ล้อนำ ล้อนำถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบสองนิ้วนะครับหนึ่งลูก แล้วก็ลูกโรลเลอร์บนหนึ่งลูกนะครับ ด้านนั้นเป็นสเตอร์ตัวเดินเก้าฟันนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับสเปครถ มาดูชุดแขนยกนะครับ ชุดแขนยกดูครับ ดูโซ่หลังครับ เส้นยังใหญ่ แขนใหญ่นะครับ มีการดามใต้ด้วยนะ แขน นะครับ ชุดยกหาง มาดูความสูงของใต้ท้องรถกันครับ ความสูงของใต้ท้องรถสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับ จะสูงกว่าคานรถเกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันช่องมันกว้างเฉยๆครับ แต่ความสูงมันสูงมากเลยนะ พูดง่ายๆคือเราเดินตามร่องรถเกี่ยวข้าวเราไม่ติดลม เราไม่ติดอก เนี่ยครับ ความโล่งความสูงครับของรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะสูงกว่ารุ่นหกสิบอยู่ประมาณ ถ้าผมจำเลขไม่ผิดคือหกเซนนะครับ เนี่ย คันนี้จะสูงกว่าคันนี้หกเซนที่ท้องคานนะครับ แล้วดูความกว้างของแท็กยางครับ สามารถลงร่องรถเกี่ยวได้โดยที่ไม่ขืนนะครับ ไม่ปีนไม่ปีนสันกลาง คือถ้าเราเดินตามรถเกี่ยวเนี่ยคือลงรอยเดียวกันเลย อ่า ไปตามรอยเดียวกันเลยนะครับ ข้อดีของแท็กกว้างคือหนึ่งมันลงร่องรถเกี่ยวได้สองรถมันไม่ค่อยโยกเยกนะครับ รถมันไม่โคลงเคง หมายถึงว่าถ้าเราเดินไป ถ้าถ้าฐานล้อเราแคบๆครับ เวลาเราหล่มข้างนึงรถมันจะเอียง แล้วก็พาโรตารี่เอียงไปด้วยนะครับ แต่ถ้าฐานเรากว้างอย่างเงี้ยรถมันจะเอียงน้อย และข้อดีอีกข้อหนึ่งคือมันจะเลี้ยวเบานะครับ การบิดเลี้ยว การบิดสวนกัน การเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะคล่องตัวนะครับ มันจะเลี้ยวเบาถ้าช่วงล่างห่างกันนะนะ อ่าประมาณนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงน้ำหนักตัวรถนะครับ น้ำหนักตัวรถรุ่นนี้ พูดถึงรุ่นนี้ก่อน รุ่นนี้ในคลิปหลายๆคลิปผมเคยบอกน้ำหนักตัวไปนะครับ รวมหางเนี่ยอยู่ที่ตันแปด ตันแปดกลางๆผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีหางอยู่ตันหกกว่า แต่สำหรับรุ่นนี้ครับ รุ่นเก้าสิบห้าเนี่ย ตัวเปล่าอยู่ที่สองตัน น้ำหนักตัวเปล่าครับสองพัน กับอีกสิบห้ากิโลนะครับ ผมไปขึ้นชั่งมาแล้ว น้ำหนักตัวรถนะครับ ไม่รวมหางนะสองพันกับอีกสิบห้ากิโลก็ตีว่าสองตันนะครับ น้ำหนักรวมหางอยู่ที่สองพันสี่ร้อยแปดสิบกิโลนะครับ นั่นหมายความว่าหางตัวนี้หนักอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยกลางๆนะครับสี่ร้อยกว่าโล เฉพาะหางนะครับ ตัวรถเนี่ยสองตันสองพันสิบห้ากิโลนะครับ รวมหางอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบกิโลอ่า ถามว่าหนักไหม ก็หนักนะสองตันกว่า แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับรถในคลาสเดียวกันนะครับ ที่มีขายอยู่นะตอนนี้นะครับ เครื่องยนต์สเปคนี้โรตารี่กว้างเท่านี้ ระบบเกียร์แบบนี้ แท็กยางแบบนี้ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่น้ำหนักค่อนข้างเบาที่สุดในกลุ่มพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าสเปคนี้ก็จะอยู่ประมาณเกือบเกือบสามตันหรือไม่ก็สามตันนิดๆนะครับสำหรับค่ายอื่น แต่ของเรารวมหางอยู่ที่สองตันสี่ร้อยแปดสิบกิโลนะครับ อ่า น้ำหนักตัวประมาณนี้ ตัวเปล่าเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่าหนักต่างกันพันหกกับสองตัน ตัวเปล่าหนักกันหนักต่างกันอยู่แค่สี่ร้อยกิโล ถ้าถ้าถ้าเทียบตัวเปล่านะครับ ตัวเนี้ยจะประมาณตันหกกว่า อันนี้สองตัน นิดๆก็ตีว่าห่างกันสี่ร้อยกิโล ส่วนหางนี่จะหนักต่างกันร้อยกว่ากิโลครับ อันนี้หางหนักอยู่ ผมถ้าผมจำตัวเลขตัวเลขผิดขอโทษนะมันน่าจะสองร้อยกว่าโลนะหางตัวเนี้ยแต่หางตัวนี้มันสี่ร้อยกว่าโล เพราะหางมันใหญ่นะครับ มันก็เลยพาน้ำหนักรถทั้งตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วย ระบบแขนยกระบบโซ่รั้งก็เลยต้องใหญ่ตามครับกระบอกไฮดรอลิกยิงคู่นะครับ เพราะว่าหางมันใหญ่เราก็ต้องทำให้ ชุดที่มันรับกันเนี่ย มันใหญ่ตามกันนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมออกแบบเป็นพื้นตะแกรงนะครับ เพื่อจะให้คนขับเนี่ยสามารถมองลงมาเห็น อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำงานอยู่ตรงใต้ใต้ท้องรถนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ คือมองลงมามันจะโล่งหมดอ่ามองเห็นได้ทุกอย่างนะครับ ห้องนี้เป็นห้องของเครื่องยนต์อ่าห้องนี้เป็นห้องของชุดเกียร์ตัวเดินนะครับ ห้องนี้เป็นห้องของเกียร์โรตารี่นะครับ แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ จะไม่ได้จับรวมกันเป็นก้อนนะครับ คือแยกส่วนกันเป็นชุดๆไป อ่า ประมาณนี้นะครับ เบาะนั่งก็เป็นเบาะแต่งนะครับ หลังคาเป็นหลังคาแบบพับได้นะครับ หลังคารถเกี่ยวข้าวแบบพับได้ <coughs> อ่า เนี่ยกลางร่มก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นี้ชาละวันเก้าห้านะครับ <coughs> สำหรับโมเดลนี้จะวางเครื่องเก้าห้ากับเครื่องร้อยห้าได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันจะบล็อกเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับโมเดลนี้จะวางเครื่องหกศูนย์กับเครื่องเจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับโมเดลนี้นะ วางได้เพราะเครื่องมันใกล้เคียงกันนะครับ มาดูขนาดตัวรถเมื่อเทียบกับรถ แอล ห้าสิบ ด้วยนะครับ ตัวรถจะประมาณนี้ครับ ไอ้คันหกสิบแรงอ่ะ ขนาดตัวจะไล่ๆกันกับไอ้ แอล ห้าสิบ ครับ คันไม่เล็กนะครับ คันค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ท้องท้องคานก็ค่อนข้างสูง เนี่ยครับ คันนี้ผมมีการปรับราคาขึ้นครับ เดิมทีผมเปิดราคาไป สามแสนสองหมื่น นะครับ ไม่รวมโรตารี่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่รวมโรตารี่นะครับ เพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยน หลายๆอย่างพัฒนาหลายๆจุดให้มันดีขึ้นนะครับ ต้นทุนเราก็สูงขึ้น คุณภาพรถก็ได้อะไหล่ตัวรถที่ดีขึ้นนะครับ เกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์คูโบต้านะครับ เกียร์โรตารี่เนี่ยครับ ชุดลูกยางรองแท่นเครื่องระบบแท็กยางอะไรมีการปรับปรุงขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทรวมส่งนะครับ ไม่รวมหางโรตารี่นะครับ ถ้าหางโรตารี่สภาพพร้อมใช้งานสภาพสวยๆเลยก็ประมาณ สี่หมื่น กลางๆนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น อ่า ส่วนคันนี้นะครับ ตัวเปล่าอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ ตัวเปล่านะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาท ไม่รวมหางนะครับ หางตัวนี้อยู่ประมาณ หกหมื่น มือสองนะครับ ตัวนี้ถ้ารวมหางได้อยู่ประมาณ ห้าแสนแปด ถ้าเป็นตัวร้อยห้าอยู่ประมาณ หกแสน นะครับ อ่า ประมาณนี้ รถปั่นนาชาละวันแท็กยางนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หก ห้า สอง สาม นะครับ <coughs> อู่ช่างอ้ำนะครับ อู่ช่างอ้ำอยู่ที่ อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ตัว at S P M O W E R นะครับ หรือจะติดต่อทางช่องทาง TikTok ก็ได้นะครับ อู่ช่างอ้ำพิจิตรนะครับ อ่า อู่ช่างอ้ำพิจิตรและตามด้วยเบอร์โทรนะครับ มีทั้งช่อง TikTok มีสองช่องนะครับ อู่ช่างอ้ำพิจิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ว่าจะเป็นการทำงานเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ พอดีมีรถเอาโรตารี่มาส่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ